เคยไหมครับ เวลาที่เราใช้โปรแกรม Line แล้วเราอยากส่งรูปหน้าจอไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งดูนะครับ เราจะต้องมาทำการปิดบังโดยการที่จะมาลบรูปต่างๆ ไอคอนที่เป็นรูปต่างๆนะครับ รูป โปรไฟล์ของเพื่อนเรา แล้วก็มาลบข้อความที่เป็นชื่อของเขาในรูปนั้นนะครับ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่เคยทำแบบนั้นมาก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะอาจารย์จะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ ซึ่งเราจะสามารถแก้ไขปัญหาที่อาจารย์เคยพูดเมื่อต้นคลิปนะครับว่าเราจะทำการ Cap หน้าจออย่างไร และเราสามารถที่จะทำการปิดบังรูปภาพของคู่สนทนา พร้อมกับชื่อของเขา ก่อนที่จะทำการบันทึกภาพแล้วส่งไปให้เพื่อนดูทำให้ คนที่เขาได้รับรูปนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเรากำลังสนทนากับใครนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับคู่สนทนาของเรานะครับทำอย่างไรมีเทคนิคยังไงง่ายๆ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ เราดูรูปภาพที่เรา Cap มานะครับนะ เมื่อเราอยู่ใน Line เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราจะ Cap รูปนี้นะครับ จะเป็นรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือจะเห็นเลยว่า เรากำลังคุยอยู่กับใครนะครับนะ อย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังคุยบางเรื่องกับหลานอยู่นะครับ ก็จะเห็นรูปหลานชายนะครับ แล้วก็เห็นข้อความที่เขาส่งมาโต้ตอบกับผมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะส่งมาให้คนอื่นดูเนี่ย มันก็จะติดรูปหลานใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีชื่อผมอ้างอิงตรงนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะมาทำรูปทางด้านขวามือได้อย่างไรนะครับ ก็คือเราจะ โปรแกรม Line เนี่ยนะครับเขาจะทำการปิดบังรูปโปรไฟล์ของคู่สนทนาของเรา อาจจะแทนด้วยรูปผลไม้หรือรูปอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ชื่อต่างๆที่อ้างอิงถึงเรา Line ก็จะทำการเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์อย่างอื่นนะครับ อย่างตัวนี้ถูกแทนด้วยรูปภูเขานะครับนะทำให้ คนที่ได้รับรูปตรงนี้นะครับเขารู้สึกว่าโอเค ก็มีความเป็นส่วนตัวนะครับอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ วิธีการแบบนี้ทำอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมการสาธิตกันนะครับ การสาธิตนั้นนะครับ ตอนนี้เราเห็นหน้าจอมือถือของอาจารย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่โปรแกรม Line กันนะครับ ให้เราคลิกที่ตัวโปรแกรม Line ตรงนี้นะครับ จากนั้น เราก็ไปค้นหาชื่อของคนที่เราต้องการที่จะ Cap หน้าจอการสนทนากันนะครับ นะตัวอย่างเช่นนะครับ เราเข้ามาถึงข้อความที่เราต้องการที่จะ cap แล้วนะครับ วิธีการจะ cap ได้อย่างไรนะครับ ง่ายมากครับ ให้เรามาที่ข้อความนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ เอานิ้วไปชี้ที่ข้อความนะครับ กดค้างไว้ประมาณ 2 วินาที จะเจอปุ่มที่ชื่อว่า จับภาพนะครับ ให้เรากดปุ่มจับภาพ จากนั้นนะครับ มันก็จะไฮไลท์สว่างนะครับ ในพื้นที่ที่เราต้องการจับภาพนะครับ แล้วก็ให้เราแตะไปยังพื้นที่ที่เราต้องการที่จะจับภาพนะครับ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนสว่างก็คือเขาจะจับภาพตรงนั้นให้เรานะครับ ผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเค สมมติว่าผมจะเอาอยู่ประมาณนี้นะครับนะ เมื่อเราได้พื้นที่ที่เราต้องการ cap หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดปุ่มซ่อนที่อยู่ด้านล่างนะครับ กดปุ่มซ่อนเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ชื่อ รูปภาพ โปรไฟล์ของคู่สนทนาเราของผมถูกเปลี่ยนเป็นรูปจรวดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ชื่อผมเองเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น รูปนะครับ เปลี่ยนเป็น Apple แล้วก็ชื่อผมก็เปลี่ยนเป็นคำว่า Apple เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เมื่อเราทำกระบวนการทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการรูปนี้แหละ เราก็เพียงแค่มากดปุ่มจับภาพด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ภาพที่เราต้องการ cap นะครับ กดปุ่มดาวน์โหลดลงมาครับนะที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แตะที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ รูปนี้ก็จะถูกบันทึกอยู่ในเครื่องของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกบันทึกไว้ที่ไหนก็จะอยู่ในแกลเลอรี่ของรูปภาพนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมเราคลิกดูเห็นไหมครับ รูปเมื่อสักครู่ก็ถูก cap ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยส่งไปให้ บุคคลที่ 3 ที่เราต้องการให้เขาเห็นข้อความนี้นะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ไม่เป็นการละเมิดสิทธิของใครด้วยนะครับนะโอเคครับ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ใช้งาน Line นะครับ ตัว Message นะครับ แล้วก็คอยติดตามชมองค์ความรู้วิดีโอคลิปใหม่ต่อไปได้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอาจารย์ก็จะลงเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ